ดักนำเสนอ อีกคันแล้วครับตอนนี้เป็นรถ Toyota Revo นะครับ Revo นี่ ตัวนี้เป็น Revo Rocco นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงงานคาร์ไบโปรดัก เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ นี่เราอยู่ที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ซอยเก้าแต่ผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับว่าวันนี้เราทำ หุ้มเบาะกับเบาะแคปแล้วก็ปูพื้นรถ Revo นะฮะจากสไตล์สีดำดุดุของเดิม มาทำให้เป็นโทนสีสว่าง นะครับเนี่ยเพราะว่าคนนั่งข้างๆต้องการสีสว่างนะครับก็บอกว่าข้างในมืดนะก็เลยต้องการสว่างสว่างก็ต้องเป็นสีครีมจัดลงไปสีครีมนี่ให้เข้ากับแบบไหนก็ต้องครีมกับน้ำตาลนะครับ เนี่ยนะฮะนี่ข้างหน้าเราทำแบบสวมนะครับสวมทับของเดิม นะเราทำไม่ให้เสียเสียรถครับว่าเสียรถคือนะฮะเราไม่ได้ลอกของเดิมออกนะครับของเดิมเนี่ยข้างในก็เป็นสีดำอยู่อย่างเดิมนะครับแต่เราทำตัวสวมเนี่ยทับลงไปเราตัดตรงรุ่นนะครับงานเราตัดสดๆกันเลยนะครับปิดกันมาเนี่ยนะฮะ ทำตรงรุ่น นะฮะนี่ด้านหน้านะครับด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างซ้ายขวานี่นะครับ หลังนี่นะฮะอันนี้ดูใกล้ๆนะครับ หนังหนาหนึ่งมิลเต็มมีฟองน้ำห้ามิลแล้วก็มีผ้าที่ขอดข้างหลัง รองทั้งหมดสามชั้นไม่ต้องห่วงเลยครับนะไอประกบไว้สามชั้นนี่จะใช้ทนหรือไม่นะฮะเรารับประกันปีแตกให้สามปีเลยครับนี่สำหรับรถรีโว และก็ส่วนสาระสำคัญนะครับ นี่ครับฟองน้ำฉีดขึ้นรูปนะฮะทำให้นั่งสบายนะครับ อ่าน้องๆสี่ประตูมันไม่เท่าสี่ประตูหรอกครับแต่ว่าเราทำให้นั่งสบายถ้า เราเลื่อนนะฮะตรงนี้ออกมาเยอะก็จะทำให้พื้นที่ตรงนี้เสียไปนะฮะแต่ว่าเราต้องหาจุดที่มันเหมาะสมนะครับส่วนมากคนใช้รถกระบะก็ แฟนครับนะ ตัวเราเราขับตัวภรรยาเรานั่งข้างลูกเรานั่งหลังนะฮะแต่ปัญหาว่าไอ้เบาะแคปทั่วทั่วไปเนี่ยมันจะแบนแต่แต่เบรกแล้วก็หล่นแต่ของเราเราแก้ปัญหานี้นะฮะล็อกแข็งแรงเป็นฟองน้ำฉีดนะเบรกไม่หล่นนะฮะเพราะเรายิงสกรูยึดนะฮะแต่ว่าเราสามารถทำออก ทำถอดออกได้ฟองน้ำฉีดนี่ใช้กันทนทนเลยนะครับนี่นะฮะส่วนที่เกินออกมานี่คือส่วนใต้นี้อยู่ส่วนใต้ขานะครับแต่มาพร้อมกับปูพื้น ห้าดี นี่ ห้าดี นะฮะเราต้องการสว่างสว่างเราก็ต้องใช้เฉดสีครีมใส่ลงไปนะครับ ห้าดี ของเราเราก็ทำกระเป๋าใส่โทรศัพท์ข้างๆนี้ด้วยนะครับนี่นะครับชอบสีไหนมาที่ร้านลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่เราเป็นโรงงานนะฮะเย็บก็รอรับกันได้เลยนะครับขอขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ให้ถ่ายวิดีโอวันนี้ชอบนะฮะติดตามกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะฮะกดเอาไว้นะฮะเผื่อวันหนึ่งที่ท่านต้องการแล้วก็ เข้ามาดูได้เลือกสีกันตามใจชอบนะครับหรือโทรมาคุยกันได้นะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า ห้า ศูนย์ หก สาม เจ็ดหรือว่า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ